การเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาลสอง วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต หน่วยกิจวัตรประจำวันและการระวังอันตราย เรื่องกิจวัตรประจำวันและการรับประทานอาหาร เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ กิจวัตรประจำวันเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนต้องทำเป็นประจำในแต่ละวัน จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ เด็กๆจะต้องตื่นนอนในตอนเช้า ตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ หลังจากตื่นนอน เด็กๆควรพับผ้าห่มและเก็บที่นอนเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เด็กๆตื่นนอนแล้ว เด็กๆต้องล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาหลังจากที่เด็กๆอาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกายเรียบร้อยแล้ว เด็กๆต้องแต่งตัวใส่เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เด็กๆแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ก็ไปรับประทานอาหารมื้อเช้าค่ะ เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารมื้อเช้าเรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางไปโรงเรียน ระหว่างที่เด็กๆอยู่โรงเรียน เด็กๆจะได้เล่นและทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียนหนังสือกับคุณครู และกิจกรรมอีกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ และสุดท้ายหลังจากที่เด็กๆเลิกเรียนกลับมาถึงบ้าน รับประทานอาหารมื้อเย็น อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เด็กๆต้องพักผ่อน เพื่อให้ร่างกายได้พัก หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมมาตลอดทั้งวัน เด็กๆไม่ควรนอนดึกนะคะ การรับประทานอาหารในหนึ่งวัน เด็กๆควรรับประทานอาหารอย่างน้อยวันละสามมื้อ ได้แก่ มื้อเช้า เวลาประมาณ หกถึงแปด โมงเช้า ซึ่งการรับประทานอาหารมื้อเช้านั้น มีความสำคัญมาก เพราะร่างกายของเด็กๆต้องการสารอาหารและพลังงานไปใช้เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ถ้าเด็กๆไม่รับประทานอาหารมื้อเช้า เด็กๆจะเรียนไม่รู้เรื่องและไม่มีแรงในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ มื้อกลางวัน เวลาประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นาฬิกา และมื้อที่สามคือมื้อเย็น เวลาประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาฬิกาค่ะ การรับประทานอาหารในแต่ละวันนั้น เด็กๆควรรับประทานอาหารให้หลากหลาย และให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ สิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติในการรับประทานอาหารแต่ละมื้อนะคะ เด็กๆควรรับประทานอาหารให้หมดจาน และไม่กินทิ้งกินขว้าง เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย และเพื่อแสดงถึงการใช้เงินอย่างคุ้มค่าค่ะ สุดท้ายนะคะเด็กๆ เด็กๆควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว ถ้าเด็กๆดื่มน้ำน้อย ผิวพรรณของเด็กๆจะไม่สดใส ปากจะแห้งแตกเป็นแผลได้นะคะ แบบฝึกหัด หนังสือตัวเด็กหน้าที่ สิบเจ็ด เรื่องกิจวัตรประจำวันที่เด็กทำมีอะไรบ้าง คำสั่งนะคะ ให้เด็กๆเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพกิจวัตรที่ควรปฏิบัติต่อจากภาพด้านซ้าย ภาพที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เด็กๆตื่นนอนในตอนเช้า ควรปฏิบัติอย่างไรคะ ระหว่างตื่นขึ้นมาแล้วกินขนม กับลุกไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อย ภาพที่สอง ขณะที่เด็กๆกำลังแต่งตัว ควรปฏิบัติอย่างไรคะ ระหว่างแต่งตัวให้เสร็จเรียบร้อย และนั่งเล่นของเล่น และสุดท้ายภาพที่สาม หลังจากที่เด็กๆรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ควรปฏิบัติอย่างไรคะ ระหว่างไม่สนใจเก็บจาน เอาของเล่นขึ้นมาเล่น กับเก็บจานเอาไปล้างให้เรียบร้อยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สองนะคะเด็กๆ หน้าที่สิบแปด เรื่องเราควรรับประทานอาหารวันละกี่มื้อ คำสั่งที่หนึ่งนะคะ อ่านชื่อมื้ออาหารตามคุณครู และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เรามาดูกันนะคะเด็กๆ ภาพที่หนึ่ง ตัวหนังสือสีชมพู อาหารเช้า ภาพที่สอง ตัวหนังสือสีเขียว อาหารกลางวัน และภาพที่สาม ตัวหนังสือสีน้ำเงิน อาหารเย็น คำสั่งที่สองนะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่เด็กๆควรปฏิบัติในการรับประทานอาหาร ระหว่างภาพที่หนึ่ง กินทิ้งกินขว้าง และภาพที่สอง กินจนหมดจาน เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ